สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าหมีจะมาย่าง เห็ดค่ะ
ก็จะมีพริกแดง หัวหอม กระเทียม ป้าก็จะนำของทุกอย่าง ไปย่างในหม้อไร้น้ำมันค่ะ
ป้าก็จะใส่ไปอย่างนี้เลยค่ะ จะใส่พริกไปด้วยเลยค่ะ ง่ายๆค่ะวันนี้ ปอกหอมกับกระเทียมย่างไปด้วยเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไป ย่าง เดี๋ยวมาดูอีกทีเนาะ ได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเกือบไหม้ค่ะ ลืมดูค่ะ เดี๋ยวเรามาตำกันค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะหม้อไร้น้ำมัน คั่วคือเราใส่ปุ๊บเราก็ไปทำอย่างอื่นได้ แต่ห้ามลืมนะเพื่อนๆ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ แซ่บๆจ้าเพื่อนๆง่ายๆจ้าวันนี้ ผงนัวจ้าตามความชอบค่ะ นิดนึง อันนี้ปลาร้าจ้าเพื่อนๆปลาร้า เป็นตัวใส่ไปเลยตามความชอบจ้า ก็ได้นัวๆแซ่บๆจ้า ต้นหอมซอยจ้า แค่นี้เราก็ได้อาหาร จิ้มกับข้าวเหนียวร้อนๆหรือข้าวสวยร้อนๆมะนาวจ้า นิดนึงตามความชอบค่ะ ชอบแบบไหนก็เติมแบบนั้นจ้า ผักชีจ้า ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็ได้น้ำพริกที่แสนจะอร่อยแล้วค่ะ นี่ค่ะน้ำพริกเห็ดของเราเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวรอข้าวเหนียวแป๊บหนึ่งจ้า ทานกับหมูย่างกรอบๆจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมสวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ มาค่ะ มาทานด้วยกัน